สวัสดีค่ะทุกๆคนช่องสไตล์อีแม่ในช่วงสไตล์อีแม่นิวนะคะวันนี้พบกับข่าวสารเช่นเคย กัญชาจะเป็นพืชเศรษฐกิจจริงหรือไม่ แหล่งข่าวนี้ช่องสไตล์อีแม่ได้มาจาก Facebook ส่วนตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะและเช่นเคยก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอีแม่ขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสไตล์อีแม่ด้วยค่ะและเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กัญชาเพื่อสุขภาพ กัญชาเพื่อเศรษฐกิจ กัญชาแก้เจ็บแก้จน1 ปีเศษที่ผมมาทำงานที่กระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับนำนโยบายกัญชาทางการแพทย์ มาขอความร่วมมือบุคลากรทางการแพทย์ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข ให้ช่วยกันสนับสนุนผลักดันให้ประชาชน สามารถเข้าถึงการใช้ประโยชน์จากกัญชา กัญชง ได้ในทุกๆมิติ อย่างกว้างขวางและหลากหลายตามความต้องการของประชาชน ใช้ส่วนที่มีประโยชน์ ควบคุมส่วนที่มีโทษ คือคำที่ผมพูดกับทุกคนในกระทรวงสาธารณสุข และขอให้ช่วยกันสนับสนุน วิจัย ศึกษา ทดลอง พัฒนา เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกใหม่ สำหรับการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยกัญชา กัญชง หรือสารสกัดจากกัญชากัญชง1 ปีเศษที่ผ่านมา กัญชาจากที่เคยเป็นยาเสพติด ทั้งต้น ตั้งแต่ดอกถึงราก ขณะนี้เหลือเพียงดอก ที่ยังเป็นยาเสพติด ส่วนอื่นๆใบ ราก ลำต้น กิ่ง ก้าน เปลือกเส้นใย ถูกถอดจากการเป็นยาเสพติดแล้ว1 ปีเศษที่ผ่านมาประชาชนซึ่งไม่เคยปลูกกัญชาได้ สามารถปลูกกัญชาได้โดยร่วมกลุ่มกับวิสาหกิจชุมชน แล้วจับคู่กับหน่วยงานของรัฐเช่นรพสต.ขออนุญาตปลูกกัญชา เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ซึ่งมีวิสาหกิจชุมชนได้รับอนุญาตปลูกกัญชาแล้วทั่วประเทศเกือบ150 ราย1 ปีเศษที่ผ่านมา กัญชงหรือกัญชาที่มี THC ต่ำ ที่เคยเป็นพืช ซึ่งประชาชนไม่สามารถขออนุญาตปลูกเองได้ ต้องร่วมกับหน่วยงานของรัฐเท่านั้น ขณะนี้ประชาชนทุกคนสามารถขออนุญาตปลูกเองได้ ไม่ต้องจับคู่ หรือร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐอีกต่อไป 1 ปีเศษที่ผ่านมา กัญชา กัญชง รวมทั้งสารสกัดจากกัญชา กัญชง ซึ่งลักลอบใช้แบบผิดกฎหมาย ต้องหลบซ่อนอยู่ใต้ดิน มีการผลิตโดยหน่วยงานของรัฐ และนำมาใช้รักษาอาการป่วยของประชาชน ในโรงพยาบาลรัฐ 700 แห่ง ประชาชนไม่ต้องหลบซ่อน และไม่ต้องเสี่ยงกับการใช้ของเถื่อน ที่ไม่รู้กระบวนการผลิตอีกต่อไป 1 ปีเศษที่ผ่านมา กัญชา กัญชง ที่ไม่เคยมีการซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ กลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่มีการสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพ และเป็นส่วนผสมในอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องสำอาง ยารักษาโรค สร้างรายได้ให้ประชาชนจำนวนมาก 1 ปีเศษที่ผ่านมา ยาแผนไทยหลายตำรับ ที่ประชาชนบริษัทเอกชน ไม่เคยผลิตได้ เพราะมีส่วนผสมของกัญชาเช่น ใบ ราก กิ่ง ก้าน ลำต้น และถูกจัดเป็นยาเสพติด หลุดพ้นจากการเป็นยาเสพติด และประชาชนบริษัทเอกชน สามารถผลิตจำหน่าย และนำไปใช้ประโยชน์ได้ วันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ที่มีการจับคู่ทำข้อตกลงกันระหว่าง ผู้ผลิตยา และผลิตภัณฑ์สุขภาพ กับวิสาหกิจชุมชน เพื่อแจ้งปริมาณความต้องการการใช้กัญชา เพื่อนำไปผลิตเป็นยาแผนไทย และผลิตภัณฑ์สุขภาพ คาดว่ามีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 150 ล้านบาท เป็นมูลค่าที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นรายได้ที่ประชาชนไม่เคยได้รับมาก่อน แต่เกิดขึ้นจริงแล้ว กัญชาเป็นทั้งพืชแก้เจ็บทางสุขภาพ และเป็นพืชแก้จนทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้ประชาชนแล้วจริงๆ ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุน ผลักดัน ปฏิบัติตามนโยบายทางการแพทย์ จนกระทั่งเกิดผลที่ดีแก่ประชาชนได้จริง 1 ปีเศษที่ผ่านมา ทำได้แค่นี้ยังไม่พอ จะต้องทำต่อไป เพื่อให้กัญชาเป็นพืชสร้างสุขภาพและสร้างรายได้ และต้องทำให้ประชาชนเข้าถึง ใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว